คุณกำลังเข้าสู่ มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ บทบรรยายต่อไปนี้ เป็นเรื่องเล่าของพญานาคินีอุษามณีศรีรัตนะ กับผู้มีศรัทธา ริมแม่น้ำลึกแห่งหนึ่ง ท่ามกลางป่าเขียวขจี และหมอกลอยเบาๆ มีเรื่องเล่าของพญานาคินีอุษามณีศรีรัตนะ แห่งบาดาลลึกสุด และมีบารมีอันยิ่งใหญ่ พญานาคินีอุษามณีศรีรัตนะ มิใช่เพียงผู้พิทักษ์ลุ่มน้ำป่าเขา แต่ยังเป็นผู้ชี้แนะผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์และศรัทธาในธรรม สามารถติดต่อกับท่านได้ผ่านทางญาณสัมผัสและบทมนตรา มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ผู้มุ่งปฏิบัติธรรม สวดมนต์และสร้างบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ทุกค่ำคืนเขาจะนั่งริมแม่น้ำ ปล่อยใจให้สงบ และกล่าวบทภาวนาเบาๆ ขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์ของท่านช่วยคุ้มครอง ขอให้ข้าพเจ้ามีสัจจะและความรักแท้ คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังอยู่ในสมาธิ สายน้ำลึกเริ่มส่องประกาย แสงสีมณี และเกิดคลื่นวาววับ ราวกับพญานาคกำลังปรากฏ หญิงงามผู้มีรัศมีศักดิ์สิทธิ์โผล่ขึ้นจากน้ำ นามว่าอุสามณีศรีรัตนะ ดวงตาของท่านมองมายังชายหนุ่ม จิตใจของชายหนุ่มเต็มไปด้วยศรัทธาและความบริสุทธิ์ พญานาคินีอุสามณีศรีรัตนะ ได้พยักหน้าให้ชายหนุ่มเบาๆ เหมือนรับรู้ถึงความตั้งมั่นของเขา และท่านได้ส่งพลังศักดิ์สิทธิ์ผ่านบทมนตราเบาๆ สำหรับผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ จะได้รับพรแห่งสัจจะและความสงบ ความรักและพลังแห่งบารมี จะคุ้มครองและชี้ทางไปสู่ความสำเร็จ ชายหนุ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบ ราวกับทั้งโลกนี้เงียบสงัด และพลังศักดิ์สิทธิ์ของบาดาลกำลังส่องสว่าง นำทางหัวใจของเขาไปสู่สัจจะและความรักแท้ เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานต่อกันมา เพื่อเตือนใจทุกผู้คนที่มีศรัทธาว่าพลังสัจจะและใจที่บริสุทธิ์สามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้ในโลกมนุษย์ที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ขอให้คุณปิดตา รับรู้ถึงพลังแห่งบารมี และทำจิตใจให้สงบ พร้อมเปิดรับพร แห่งพญานาคินี อุสามณีศรีรัตนบาดาล